เช็คเส้นทางฝนอำเภอไหนตกบ้างอำเภอไหนตกหนักนะครับวันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคมนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกพยากรณ์อากาศอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมีการพยากรณ์อากาศในวันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคมและเช็คเส้นทางฝนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารการพยากรณ์อากาศในทุกๆวันนะครับฝากกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ให้นายเอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับมีการประกาศเตือนมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณประเทศไทยนะครับมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 กรกฎาคม 2565 นะครับฉบับวันที่ 7 ลงวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นะครับส่วนใหญ่นะครับในประเทศไทยนะครับร่องมรสุมกำลังแรงพัดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะครับสำหรับในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีน้ำท่วมขังนะครับก็มีการแจ้งออกมาว่าน้ำกำลังรอการระบายนะครับสำหรับผู้ว่าชัชชาติก็นอนไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับนอนตี 2ตื่นตี 5นะครับจากข่าวที่ออกมาเนาะ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับและก็ภาคใต้นะครับส่วนนี้นะครับขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากเอาไว้ด้วยนะครับและปริมาณฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยนะครับไปต่อกันที่จังหวัดนะครับที่จะโดนฝนนะครับในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้นะครับดูตามแผนภาพกราฟิกนี้ได้เลยนะครับภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปาง ลำพูน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ภาคกลาง ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง วันที่ 23 กรกฎาคมนะครับ ภาคเหนือนะครับจะโดนฝนนะครับกันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์นะครับ วันที่ 23 นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟิกให้ดูนะครับ ก็โดนฝนกันทั่วนะครับ เกือบ ครึ่งค่อนประเทศกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันที่ 23 นะครับ แต่ก็จะเบากว่าวันนี้นะครับ วันนี้จะหนักสุดแล้วครับสำหรับวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต วันที่ 24 นะครับ ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีโดนฝนกันนะครับ และก็จะค่อยๆลดน้อยลงน้อยลงนะครับ วันที่ 24 นะครับ ก็จะเบากว่าวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 จะเบากว่าวันเสาร์นะครับ ในจังหวัดทางภาคเหนือก็ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก และกำแพงเพชร ภาคกลางได้แก่จังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราดนะครับ จากกราฟิกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีฝนตกในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะครับสำหรับวันที่ 24 นะครับวันอาทิตย์ที่ 24 นะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนองและพังงานะครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับและอ่าวไทยนะครับกำลังปานกลางนะครับในช่วงนี้และ ทะเลอันดามันตอนบนนะครับและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรและทะเลอันดามันตอนล่าง ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเช็คกันนะครับว่าจังหวัดใดบ้างนะครับที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับในวันที่ 22 ก็คือวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้ตั้งแต่เวลานะครับ 0.00 น.ของวันนี้ก็คือวันที่ 22 ไปจนถึงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับ ไปเช็คกันนะครับว่ามีอำเภอใดบ้างอันนี้ผมจะเจาะลึกเข้าไปเลยในเขตพื้นที่สีแดงตรงนี้นะครับว่าเป็นจังหวัดใดและอำเภอใดนะครับ นี่นะครับ จะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ภาคตะวันตกนะครับนี่นะครับทางจังหวัดตากเนาะแล้วก็มีทางภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ภาคใต้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงลงไปนะครับ30อำเภอก็แล้วกันนะครับ อำเภอแรกนะครับก็ได้แก่อำเภออุ้งผางนะครับ จังหวัดตากนะครับจะมีปริมาณฝนเป็นท็อปที่1ที่สุดของวันที่22นี้คือ ในวันศุกร์นี้นะครับคือวันนี้นะครับ อำเภออุ้งผางจะมีปริมาณฝนลำดับที่1นะครับลำดับที่2ได้แก่อำเภอพนัสนิ อำเภอนิคมพัฒนานะครับจังหวัดระยองอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับลำดับที่3นะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดระยองเช่นกันนะครับก็จะเป็นพื้นที่สีแดงตรงบริเวณนี้นะครับ ระยองนะครับตากระยองนะครับมาต่อกันที่ลำดับที่4นะครับอำเภอสิชลนะครับอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจะอยู่ตรงทางนี้นะครับโซนนี้ อำเภอถัดไปนะครับอำเภอน้ำปาดนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอน้ำปาดนะครับ อำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลยนะครับจะอยู่โซนนี้นะครับ จังหวัดเลยนะครับอยู่โซนนี้อำเภอท่าลี่ อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอไชยานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอแม่วงนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เกาะพะงันนะครับจะเป็นโซนนี้นะครับแดงๆนี่นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผ่านไปแล้วนะครับ10อำเภออำเภอที่11นะครับวังสะพุงนะครับจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็อำเภอปากชมจังหวัดเลยเช่นกันนะครับ เชียงใหม่นะครับอำเภอพร้าวนะครับ อำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชนะครับ อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับอำเภอแม่จริมนะครับจังหวัดน่านเช่นกันนะครับอำเภอชาติการนะครับพิษณุโลก อำเภอร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช อำเภอเชียงม่วนพะเยาอำเภอปัวน่านนะครับ ก็เป็นพื้นที่สีแดงนะครับสำหรับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับอำเภอบ้านผืออุดรธานีอำเภอปงพะเยานะครับ อำเภอเมือง นครศรีธรรมราช อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยอำเภอน้ำโสมอุดรธานีอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ถ้าดูจากตรงนี้นะครับปริมาณฝนนะครับใน30อำเภอที่กล่าวไปนะครับ ก็จะมีอำเภอที่เป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยครับ10อำเภอนะครับ10อำเภอแรกที่กล่าวไปข้างต้นเดี๋ยวย้ำอีกครั้งนะครับได้แก่จังหวัดอำเภออุ้งผางจังหวัดตากอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองอำเภอเมืองระยองอำเภอสิชล นครศรีธรรมราชอำเภอน้ำปาด อุตรดิตถ์อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็อำเภอแม่วงนครสวรรค์สุดท้ายเกาะพะงันสุราษฎร์ธานีนะครับใครไปท่องเที่ยวในช่วงนี้นะครับก็ระมัดระวังฝนตกหนักมากเอาไว้ด้วยนะครับ10จังหวัด นะครับแล้วก็10อำเภอที่กล่าวไปข้างต้นนะครับเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ตามกราฟิกอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเช็คนะครับเส้นทางของฝนนะครับแล้วก็ลมนะครับมรสุมพัดผ่านนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นลมที่พัดผ่านทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปทางภาคเหนือทำให้ หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกด ทำให้ฝนตกในภาคเหนือและก็ภาคอีสานเป็นจำนวนมากในบริเวณนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องนะครับระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะครับแล้วก็อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มดินสไลด์ขึ้นมาได้นะครับสำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องก็ระมัดระวังฟ้าผ่ากันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ลมกระโชกแรงแล้วก็ อาจจะมีสิ่งของนะครับที่หักโค่นลงมาไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างนะครับบ้านเรือนต่างๆแล้วก็พกร่มกันไว้ด้วยนะครับอาจจะมีฝนตกในช่วงเช้าอาจจะไปหยุดในช่วงสายๆและช่วง เย็นๆค่ำๆเนี่ยอาจจะมีตกลงมาได้อีกนะครับส่วนใหญ่นะครับจะเป็นตกปรอยๆแต่จะตกแบบทั้งวันนะครับตกทั้งวันไม่หยุดอะไรประมาณนี้อาจจะไปตกในช่วงค่ำคืนนะครับอาจจะทำให้เรานอนหลับสบายแต่ว่าในบางพื้นที่ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยอาจจะมีเกิดน้ำท่วมฉับพลันด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่ฝนตกแล้วนะครับตรงอำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับก็ฝากคอมเมนต์นะครับเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับนายเอกก็ ขอ ลากันไปก่อนนะครับถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็กราบประทานอภัยทุกท่านเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ